สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST รายการ ปรัชญาศาสตร์ วันนี้ผมอยากชวนศึกษาเรื่องหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องความสำเร็จหรือสูตรลับที่ตายตัว แต่เป็นคำถามง่ายๆว่า มนุษย์ผู้ประสบความสำเร็จระดับโลก เขาทำอะไรกับตัวเองในตอนเช้า หลายคนคงคิดว่า แล้วเหตุใดจึงต้องเป็นตอนเช้า อาจเพราะตอนเช้าคือช่วงที่โลกยังไม่ส่งเสียงดัง โทรศัพท์ยังไม่สั่น ข่าวร้ายยังไม่ถาโถม และเรายังมีโอกาสเลือกได้ว่าจะยืนอยู่ตรงไหนของชีวิตในวันนั้น PODCAST ตอนนี้จึงอ้างอิงจากชีวประวัติและงานเขียนทางประวัติศาสตร์ของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่จากหลายยุคหลายสมัย ไม่ใช่เพื่อให้ท่านผู้ฟังตื่นตีห้าเหมือนพวกเขา แต่เพื่อชวนตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในตอนเช้าเราควรทำอะไรเป็นสิ่งแรก 1. พระพุทธเจ้า ในบันทึกทางพระพุทธศาสนาระบุว่า พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญกิจวัตรหลักในยามเช้าคือ ทรงเสด็จออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เพื่อให้โอกาสชาวบ้านได้ทำบุญ ทรงเดินไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อรับอาหารจากสาธุชน ในช่วงเช้ามืดก่อนออกบิณฑบาต จะทรงตรวจดูสัตว์โลกที่สามารถบรรลุธรรมได้ เพื่อหาแนวทางโปรดในวันนั้น ทรงใช้พระญาณตรวจดูว่า วันนี้จะมีบุคคลใดที่มีบุญญาธิการ หรืออุปนิสัยที่พร้อมจะรับคำสั่งสอนและบรรลุธรรม ทรงเสด็จออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เพื่อให้ชาวบ้านได้สร้างบุญกุศล และบางครั้งทรงรับนิมนต์ไปฉันภัตตาหารตามบ้านของสาธุชน นี่คือวัตรปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติเป็นประจำทุกวันในตอนเช้า เพื่อสงเคราะห์ชาวโลก แต่อีกหนึ่งนัยยะสำคัญก็คือ ทรงใช้โอกาสนี้ในการฝึกลมหายใจระหว่างเดิน หรือการเดินจงกรมเพื่อทำสมาธิ ฝึกลมหายใจเข้าออก ฝึกการมอง การฟัง กิจวัตรเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่อมองโลกอย่างที่มันเป็นก่อนจะออกไปตรัสสอนผู้อื่น 2. มหาตมะคานธี มหาตมะคานธีมักตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อสวดมนต์ ทำสมาธิ และปฏิบัติกิจวัตรประจำวันในอาสม เช่น ปั่นฝ้าย หรือเดินสำรวจความเรียบร้อย ในช่วงการต่อสู้สัตยาเคราะห์เกลือ เขาจะนำผู้ติดตามเดินเท้าในช่วงเช้าเพื่อไปผลิตเกลือ เป็นการต่อต้านต่ออังกฤษที่ห้ามชาวอินเดียผลิตเกลือเองในยุคนั้น โดยมีเพียงรัฐบาลอังกฤษเท่านั้นที่สามารถครอบครองเกลือได้ ซึ่งคานธีใช้วิธีแบบอหิงสาต่อต้านรัฐบาลอังกฤษจนสำเร็จ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าใจไม่มั่นคงตั้งแต่เช้า อำนาจและความรุนแรงจะเข้าควบคุมเราได้ง่าย 3. เนลสัน แมนเดลา ในตอนเช้า เนลสัน แมนเดลามีกิจวัตรที่เรียบง่ายแต่เคร่งครัด โดยมักจะตื่นตั้งแต่ฟ้าสางหรือประมาณตี 5ของทุกวัน เพื่อออกกำลังกายเป็นเวลา1ชั่วโมง และรับประทานอาหารเช้าที่เป็นซีเรียลกับผลไม้1ชาม ซึ่งเป็นนิสัยที่ติดตัวมาช่วงเวลาที่เขาถูกจองจำอยู่ในคุก เขาจะตื่นมาวิ่งตอนเช้าประมาณ 4 วันต่อสัปดาห์ หรือบอดี้เวทตัวเองเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจ ในช่วงเช้าเขาจะรับประทานอาหารปริมาณไม่มาก ได้แก่ซีเรียลและผลไม้1ชาม และเริ่มต้นวันทำงานประมาณ 7 โมงเช้าของทุกวัน ด้วยการอ่านจดหมายและรับสายโทรศัพท์ กิจวัตรเหล่านี้ช่วยให้เขามีพลังกายและพลังใจที่แข็งแกร่งในการต่อสู้เพื่อความเสมอภาค หลังถูกจองจำกว่า 27 ปี แมนเดลาฝึกที่จะไม่เกลียด เขาเคยบอกว่าถ้าผมเกลียดพวกเขา ผมจะยังเป็นนักโทษอยู่ แม้จะออกจากคุกแล้ว เช้าของแมนเดลายังเป็นการเลือกไม่ให้ความโกรธเป็นสิ่งแรกที่จะส่งผลเขาไปตลอดทั้งวัน 4. เลโอนาร์โด ดาวินชี กิจวัตรยามเช้าของเลโอนาร์โด ดาวินชี มักเริ่มด้วยการจดบันทึกข้อความที่ช่วยสร้างพลังบวก เช่น เขาจะถามตัวเองว่าหากมีสิ่งใดที่ค้างคา เขาจะทำมันต่อ หรือเขาจะถามตัวเองว่าวันนี้เขาจะทำสิ่งใด การตั้งคำถามเหล่านี้ช่วยให้เขาสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง นอกจากนี้เขายังวาดภาพเล็กๆน้อยๆ จดไอเดียสร้างสรรค์หรือมุกตลก และรับประทานอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะอาหารจำพวกไฟเบอร์สูง เช่นน้ำตาลและเกลือ พร้อมกับดื่มน้ำตามในจำนวนมากๆ นอกจากนี้เขายังเริ่มต้นเช้าด้วยการตั้งคำถามว่านกบินได้อย่างไร ร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างไร เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสู่การตั้งเป้าหมาย ให้บรรลุเป้าหมายในวันนั้น 5. อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ กิจวัตรยามเช้าของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มักเริ่มต้นด้วยการตื่นนอนแล้วรับประทานอาหารเช้า ส่วนใหญ่จะเป็นไข่ดาวอย่างน้อย2ฟอง พร้อมกับอ่านหนังสือพิมพ์รายวัน และช่วงเวลาประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงเช้า เขาจะเตรียมตัวทำงาน และถ้าอากาศดี เขามักจะเดินเท้าไปทำงานที่พรินตัน โดยเขาเป็นคนที่มีสมาธิแน่วแน่และยึดมั่นในกิจวัตรที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอ กิจวัตรเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าไอน์สไตน์ให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายและความสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการคิดค้นและทำงานวิจัยทางฟิสิกส์ ไอน์สไตน์ไม่รีบทำงานตอนเช้า เขาเดินปล่อยให้ความคิดลอยไปมา เพราะเขาเชื่อว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ 6. ฟรีดริก นิตเชอร์ ฟรีดริก นิตเชอร์ เป็นนักปรัชญาชาวเยอรมันผู้เคร่งครัดในกิจวัตรประจำวัน เขามักตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อทำงานเขียน และใช้ความคิดอย่างหนักในช่วงเวลานั้น เนื่องจากเขามีปัญหาด้านสุขภาพและสายตา จึงมักใช้ช่วงเช้าที่อากาศบริสุทธิ์เพื่อเดินเล่นและคิดงานไปด้วย หรือเขียนผลงานชิ้นสำคัญ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบในช่วงที่เขาพักตามเมืองต่างๆ ในสวิตเซอร์แลนด์หรืออิตาลี นิตเชอร์เดินทุกเช้าและเขียนว่าความคิดที่ยิ่งใหญ่ต้องเกิดจากร่างกายที่เคลื่อนไหว ซึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่เชื่อในความคิดที่เกิดบนเก้าอี้ทั้งวัน 7. เบโธเฟน ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน มีกิจวัตรตอนเช้าที่เข้มงวดและมีระเบียบวินัยสูง โดยเขาจะตื่นนอนเวลา 6 โมงเช้าของทุกวัน แล้วเริ่มต้นด้วยการชงกาแฟที่พิถีพิถัน ตามข้อมูลก็คือเขาจะนับเมล็ดกาแฟ 60 เมล็ดต่อถ้วย จากนั้นใช้เวลาตลอดช่วงเช้าจนถึงบ่าย 2 หรือบ่าย 3 โมงทำงานประพันธ์เพลงทันที เขามักออกไปเดินเล่นเพื่อหาแรงบันดาลใจ โดยจะพกดินสอและสมุดโน้ตติดตัวไปด้วยเสมอ กิจวัตรที่เข้มงวดเหล่านี้ช่วยให้เบโธเฟนยังคงผลิตผลงานดนตรีคุณภาพสูงได้ แม้จะมีปัญหาสุขภาพและการสูญเสียการได้ยินในเวลาต่อมาก็ตาม 8. เบนจามิน แฟรงคลิน เบนจามิน แฟรงคลิน ตื่นนอนตอนตี 5ทุกวัน เพื่อเริ่มต้นวันด้วยกิจวัตรที่เน้นระเบียบวินัยและการพัฒนาตนเอง ได้แก่ การอาบน้ำ การทำความสะอาดร่างกาย รับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ วางแผนงาน และตั้งปณิธานประจำวัน เช่น การฝึกคุณธรรมก่อนจะเริ่มทำงานในช่วงเช้าอย่างเข้มข้น โดยกิจวัตรช่วงเช้าของเบนจามิน แฟรงคลิน จะมีรายละเอียดดังนี้ ตี 5ถึง 8 โมงเช้า เขาจะตื่นนอน ล้างหน้า ทำความสะอาดร่างกาย โดยเชื่อว่าเขาชอบอาบน้ำอากาศ หรือการนั่งเปลือยกายในห้องทำงานตอนเช้า เพื่อให้อากาศถ่ายเท หลังจากนั้นเขาจะวางแผนและตั้งปณิธานประจำวัน พูดคุยกับตัวเอง วางแผนงานที่ทำให้งานในวันนั้นบรรลุผล หรือทบทวนคุณธรรม 13 ประการ โดยตั้งคำถามว่า วันนี้ฉันจะทำความดีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเขาจะเริ่มรับประทานอาหาร และเริ่มศึกษาหาความรู้ต่างๆ เขาจะทานอาหารเช้าและหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่สนใจ หลังจากนั้นช่วง 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เขาจะเริ่มเคลียร์งานหลักที่สำคัญให้เสร็จสิ้น กิจวัตรเหล่านี้สะท้อนถึงปรัชญานอนเร็วตื่นเช้า ทำให้เขามีสุขภาพดี ร่ำรวย และฉลาด นอกจากนี้เขายังถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะทำความดีอะไร และถามตัวเองในตอนเย็นว่า วันนี้ฉันทำอะไรลงไปบ้าง 9. มาร์ค ทเวน มาร์ค ทเวนมีปรัชญาการทำงานตอนเช้าที่โด่งดังคือ กินกบตัวนั้น หมายถึงการเลือกทำงานที่ยากที่สุด สำคัญที่สุด หรือสิ่งที่คุณไม่อยากทำที่สุด ให้เสร็จเป็นอันดับแรกทันทีในตอนเช้า เพื่อให้วันทั้งวันดำเนินไปอย่างราบรื่นและไม่ต้องกังวลอีก ปรัชญาการทำงานของมาร์ค ทเวน เขาเชื่อว่าหากคุณเริ่มต้นวันด้วยการจัดการกับงานกบ หรืองานที่ยาก งานที่ไม่อยากทำได้สำเร็จ จะทำให้รู้สึกพึงพอใจ และมีแรงจูงใจทำสิ่งอื่นๆ ตลอดทั้งวัน ในฐานะนักเขียน เขาใช้ช่วงเวลาเช้าในการโฟกัสงานเขียนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ก่อนที่การรบกวนในระหว่างวันจะเริ่มขึ้น และความหมายแฝงของการกินกบ หมายถึงการหยุดผลัดวันประกันพรุ่ง และลงมือทำเรื่องที่ยากที่สุดทันที เขาบอกว่าถ้าต้องกินกบให้กินตัวใหญ่ที่สุดตอนเช้า หมายถึงทำงานยากก่อนเสมอ 10. สตีฟ จ็อบส์ สตีฟ จ็อบส์ตื่นนอนประมาณ 6 โมงเช้า และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการถามตัวเองหน้ากระจกในแง่ปรัชญาว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจะยังอยากทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ไหม หลังจากนั้นเขาจะรับประทานอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพกับครอบครัว โดยเน้นผลไม้ แต่งตัวด้วยชุดยูนิฟอร์มประจำตัวคือ เสื้อคอเต่าสีดำและกางเกงยีน เพื่อลดการตัดสินใจก่อนไปทำงานโดยมักจะมีประชุมเช้าเสมอ เขามักถามตัวเองทุกเช้าว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ฉันจะอยากทำสิ่งนี้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ เขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตดำเนินต่อแบบเดิม เมื่อเรามองภาพรวมเช้าของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ จะเห็นว่าพวกเขามีกิจวัตรยามเช้าที่แทบไม่เหมือนกันเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาไม่ปล่อยให้เช้าถูกโลกแยกเวลาอันมีค่าไป บางคนใช้ชีวิตยามเช้าเพื่อทำใจให้โล่งที่สุด บางคนใช้ยามเช้าเพื่อการพัฒนาความคิด บางคนใช้เพื่อระเบียบวินัย คำถามจึงไม่ใช่ว่าเราควรตื่นกี่โมง แต่คือเช้าของเรามีพื้นที่ให้ชีวิตแค่ไหน เราอาจไม่ต้องยิ่งใหญ่แบบใคร แต่เราอาจเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการไม่ทิ้งตัวเอง ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ